เด้อจ้า มาเบิงดอกทานตะวันจ้ะ อยู่มุกดาหารยังบ่มีดอกทานตะวันก็เลยมาลพบุรีค่ะ ขอบอกเลยว่าสวยงามอีหลีค่ะ พาทุกคนมาชมมื้อนี้อากาศอากาศดีดี อากาศดีมากเลยค่ะ มาเห็นดอกทานตะวัน บานสะพรั่งเลยค่ะเหลืองอร่ามงามตาโอ้ยค่าเข้าชมแค่ยี่สิบบาทคุ้มคุ้มจริงๆค่ะ บอกเลยว่า มันเป็นอะไรที่แบบว่าฟินสุดๆเลยค่ะ โอ้ยขอบอกเลยว่า ไม่รู้จะอธิบายยังไง มองไปแล้วมันมีความสุขแล้วก็ไปเบิงภูเขาค่ะ สวยงามซะเหลือเกินจ้ะ สวยงามยาวมากเลยค่ะ ถ้าจะเดินไปมาทางนี้ ถ้าจะเดินไปทางนี้มันไกลมากเลยค่ะ เขาปลูกหลายแปลงนะเขาปลูกหลายแปลง แต่ว่าเราให้ดูเท่านี้แหละค่ะ พอบอกว่าเราจะเอาลงทยอยให้ดูทีละคลิปทีละคลิปนะคะ สวยค่ะสวย วันนี้เราเป็นสาวสิบสี่สิบห้านะคะ เรามาเที่ยวแบบว่า โอ้โห ฟินสุดๆเลยค่ะ ขอบคุณลูกชายนะคะ ที่ทำให้เรามีวันนี้ ขอบคุณจริงๆ ถ้าลูกชายไม่ได้มาอยู่ที่ลพบุรี เราก็ไม่ได้มาเจอดอกทานตะบะ <laughs> ทานตะวันบานสะพรั่งแบบนี้นะคะ มาที่ได้มาที่นี่ได้ไร่คุณยายส้มป่อยอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีค่ะ